สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาคุยเรื่องของการ setup เจ้าตัว Raspberry Pi กับ MATLAB นะครับ ผมก็มาเช็คเจ้าตัว Raspberry Pi ฮะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีโมเดลไหน และก็ MATLAB เนี่ยเวอร์ชั่นอะไร แล้วก็มันสามารถที่จะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ผมก็มาเช็คดูเช้านี้นะฮะ ผมมีเจ้าตัว Raspberry Pi 3 โมเดล B Plus ซึ่งใช้ได้กับ MATLAB ตั้งแต่ปี 2018 นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมี 2021 เนาะ แล้วก็ทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะ มันต้องมีการอัปเดต license ด้วย และก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหากับสิ่งที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมไม่มีตัวใหม่ล่าสุดนะ ก็คือ Pi 4 นะ ยังไม่ได้ซื้อ ซึ่ง Pi 4 เนี่ย ถ้าเรามาดูมันจะใช้กับเวอร์ชัน2020 ได้นะ ซึ่งผมก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเวอร์ชัน 2021 โอเค อันนี้คือเบื้องต้นนะ คือเช็คฮาร์ดแวร์ก่อนว่าฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยเข้ากันได้หรือเปล่านะ แล้วก็ license ของเราเนี่ยอัปเดตหรือยัง แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะฮะว่า MATLAB Raspberry Pi ที่จะเป็น playlist ใหม่ของผมเนี่ย จะน่าสนใจแค่ไหน วันนี้อันดับแรกเราต้องมาเช็คความพร้อมก่อนว่าเป็นไปได้ไหมนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ลงมือเลย